แมงอย่างฮู้แมงอย่างฮู้อันตัวน้อยๆสีดำๆมันครบอ่ะ
หินหิน
เฮีย
ริ้นไรริ้นไร กำเมืองบนก็ว่าหินอี
อ๋อเหรอ
หิน ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่า
ที่มันชอบคบควายอะกะ
ริ้นไรยุงอ่ะริ้นไม่ให้แต่ไรไม่ให้ตอมนี่แหละคืออันนี้แหละ
อ๋อ กล้วยตานี่ไปหวีเหี่ยวเอี้ยวไปก็เอี้ยวมา
เหี้ยวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา
อ้าว มาอธิบายการเดินทางนิดนึง จุดชมวิวเสม็ดนางชีนี่มีหลายจุด มีจุดไหนพ่อง ถ้าเดินทางมาจะได้
มีจุด
อธิบายรถขี่รถมาเมื่อกี้
ขี่รถมาตะกี้ อืมผ่าน ผ่าน
สะพานรักสารสิน
ผ่านสะพานรักษาศีล
ประมาณสองกิโล
สองกิโลแล้วตรงเข้ามาแล้วก็ยูเทิร์นเจ้าแล้วก็เลี้ยวเข้าซ้าย วิ่งวิ่ง
แล้วเข้ามาเห็นประมาณสิบสามกิโลก็จะเจอเสม็ดนางชี
เจ้าแล้วก็วิ่งตามทาง มันผ่านพิธีพิพิธภัณฑ์หนึ่งสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออมันมันเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนไม่ใช่พิพิธภัณฑ์รัฐบาล
อืม แล้วก็
นี่เธอเธอเหมือนแมวเดินลงดอยเลย นี่เธอ
สำนึก
นี่วันหลังเธอต้องเอาสุดแมวมาใส่ด้วยนะ
พอขาน่องเจ้าพอขาน่องเจ้าตาสามรอบตาสามรอบเชียงใหม่เจ้า
เธอเธอต้องเอาสุดแมวมาใส่แล้วเธอก็เดินอยู่บนดอยเนี่ยมันจะเลิศมากเลย
การการสะพายเป้นี่แต่แต่เจมเจมีอย่างจ้างสร้างความสมดุลเจ้าเพราะว่านมใหญ่เนาะเวลาเขาเดินเนี่ยนมมันจะก้มหน้าจะเอาหน้าคว่ำตกดอยเขาเอาอย่างมาทวงตั้งหลังนี่นักๆไว้แล้วเขาจะอี้พอดีอี้ นี่คือเทคนิคเจ้า
เหมือนตีแมวบนใส่อัน
แม่บนใส่
ซ่าซ่าตั้งหลัง
ใส่สา ใส่ซาใส่โคกใส่ยำเพราะเวลาลงดอยมาจะได้สร้างความสมดุลให้กับร่างกายอ่ะ
ใส่ซ่ากับลองกอง คือตั้งหน้าเฮานี่เป็นวิวตลอดเลยแล้วเฮาก็เดินลงเอาเฮาก็ได้อาบแดดวิตามิน A B C D ไปตัวในตัว นี่คือตัง กรุณาใส่ รองเท้าผ้าใบนะคะแต่อีฉันใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้ฉันเจ็บเท้าค่ะ แล้วก็คือว่า ถ้ามาเนี่ย โอ้ยแมวเดินเร็วเนาะ
สุมาเตอร์เจ้า
แมวเดินเร็วแต่ว่า
ฝั่งไปลงดอยเจ้า ไปสอบใบขับขี่เจ้ามันอยู่ต้นใด ครับครับขี่รถเครื่องมาถามหาใบขับขี่ว่ะเลยป้ากันขึ้นดอยเซาะต้นใบขับขี่มันอยู่ตั้งใดจะเอาเด็ดใบมันไปให้ตำรวจอีว่ะ
เธอเธอเดี๋ยวเราตรงไปตรงนั้นไปดูวิวดีกว่า
ได้ ฟังคือนักท่องเที่ยวเวลามาแอวพวกขยะเมื่อเอาไปทิ้งข้างล่างเสนอนี่เดินมาสองสามจุดแล้วหันมีขยะขนมกับ
เออ
กระป๋องอย่างเงี้ยซึ่งดูเหมือนน่าฮักเลยเนาะ
คนไทยเฮาบ่น่าฮักเลยไม่รักษาโรคเลยติ๋มรักโลก
อืม ติ๋มกะเกียรักโลกค่ะ เพราะเราได้มองมาแล้วคนละสิบแปดอันนะคะ เราเลยรักโลกค่ะ อุ้ยเหมือนปองเลยเนาะต้นเนี้ย
งูหลายนะเธอ งูนักมากเลยพังงานี่นะ
งูมันต้องกลัวเฮา เพราะขนาดหัวงูยังกลัวเฮาเลย
มันจะมีพังงานี่มันจะมีเอ่อ อุทยานแห่งชาติ ตีมันมีงูเยอะมากเลยเขาจะปาอีป้าไป ไม่ไม่ไม่เราส่งอีป้าไปเราไม่ไปค่ะ <laughs> เราส่งให้อีป้าไปค่ะ
อย่าไปแกล้งมัน
เพราะเราไม่ชอบงู
ไม่เป็นไรค่ะ ก่อนจะไปก็เอาวันมะนาวทาตัวทั้งหมดก่อนเพราะว่ายุงกับมะนาวมันมาถูกกัน
งูไม่ใช่ยุง
เอางูอะงูอะ งูมันมาถูกกับมะนาว แต่ถ้ายุงนี่มันมาถูกกับ ตะไคร่ อันนี้คือจุดพักผ่อน
อ๋อเปิดมีหลายจุดอิตาหน้านะตีกับเป็นชโนชโนโอ้โห กำลังสร้างรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีรีสอร์ทให้โซให้ได้ ชมกันแล้วนะคะ
อันนี้จุดชมวิว สมัยก่อนมันมีรถขึ้นเนาะ
เขาก็เดินขึ้นกันเนาะ
มันก็มีเป็นจุดจุดจุดที่หนึ่งจุดที่สองเนี่ยสรุปแล้วก็มีประมาณสองจุดห่างกันประมาณร้อยเมตร ถ้าเดินขึ้นนี่ประมาณสองร้อยเมตรเจ้า แต่ถ้าเอารถขึ้นจะอ้อมหน่อยประมาณสามร้อยเมตรปูนเจ้า กล้ารถขึ้นเปิ้นคิดกำเดียว
ปูนกับปูน
ปูนนี่มองอีสามร้อยเมตร แต่ปูนนี่ร้อยห้าเออ
ตามมา
สามร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไปจนถึงหนึ่งกิโลปูนอีก ปูนอีนี่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยเมตร
ปุ่นนี่เป็นว่าปุ่นนี่มันก็ก็คือเราเดินมาจากยอดนี้
เออ
เมื่อกี้ที่เราเดินลงมาตีว่าปุ่นนี่นะถ้าปุ่นก็จะสูงขึ้นแหมนะ
เออสูงไปแหม นี่ไงเนี่ย ใครมาถึงต้องถ่ายรูปค่ะ ต้องเช็คอินตรงนี้
นางแบบหนึ่งสองฮึบ
ถ้าน้องเกรซ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ถ้าน้องเกรซ
ฮึบ อืม